โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้เต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย เอ้า
คุณผู้ชมเขาจะบอกว่าสงกรานต์นี้นะ ถ้าคุณยังไม่มี
ค่ะ
plan ไปไหนนะ ฟังทางนี้นะ เขากลับมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
กับมหกรรมดนตรี EDM กับงาน SIAM Songkran Music Festival ปีนี้เขาจัดกันถึง สี่ วันเต็มๆเลยนะ
โลด
คอนเซปต์มีชื่อว่าสยามมิสติก ความฝัน เวทมนต์ จิตวิญญาณ เรียกว่ากลับมาสร้างตำนานเนรมิตในชีวิตจริงนะ มีทั้ง vibe ของสยาม Culture ผสมผสานกับ World Class Music Watering Festival ปลุกพลังแห่งจิตวิญญาณกับสยามมิสติกครับ line up DJ ชื่อดังระดับโลกนะขนทัพกันมาที่ประเทศไทยนี้ เรียกว่าน่าจะเป็นงานสงกรานต์ที่ line up DJ เดือดที่สุดของปีนี้เลยครับ
ดูในจอสิคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าดีเจที่มาในงานนะ
อ่ะ
เป็นดีเจระดับโลกนะ มีใครบ้างพี่พีเค
Headhunter Afrojack Yellow Claw และ Hardwell ครับ
เน่จัดเต็มแบบจุกๆนะ จัดไปเลย สี่ วันผ่านสายน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ บนพื้นที่ สิบห้าไร่ใจกลางกรุงเทพมหานคร
โอ้โห
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะ ถึง สิบสี่และ
อืม
สิบหก เมษายนนะคะ
เบรก สิบห้า ใช่ไหม
ได้เบรก สิบห้า เขาจัดที่ไหนคะพี่พีเค
อืม ที่ Urban Yard อาร์ ซี เอ Bangkok ครับ ซื้อบัตรได้เลยนะ ตอนนี้เลยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท SIAM Songkran ดอท อินโฟ บอกเลยนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ถ้าอยู่ที่ไทยนี่พลาดงานนี้ไม่ได้จริงๆ น่าไปมาก ๆ ครับ
ถ้าไปเจอเป็กกี้อยู่ที่งานนี้ขอร้องอย่างเดียวอย่าฉีดตานะกลัวขนตาปลอมหลุด <laughs>
<laughs> อ่ะ อย่าลืมไปเที่ยวกันครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ถึงเวลา
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ